ชูวิทย์บุกสโมสรตำรวจพบบิ๊กโจ๊กวอนช่วยตรวจสอบคณะกรรมการบริษัทแสนสิริชี้มีการจัดทำเอกสารอันเป็นเท็จพร้อมเชื่อมั่นในการทำคดีเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาไว้ใจได้ ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการแห่งชาติเพื่อยื่นกล่าวโทษต่อคณะกรรมการบริษัทแสนสิริและกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเป็นนอมินีซื้อขายที่ดินในข้อหาทำเอกสารอันเป็นเท็จจัดตั้งบริษัทนอมินีและฟอกเงินนายชูวิทย์กล่าวว่าเอกสารหลักฐานที่นำมายื่นต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมีใจความสำคัญอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือที่ดินถนนสารสินขอให้มีการตรวจสอบว่ามีการกระทำหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ในส่วนนี้ตัวเองมีรายละเอียดว่าการโอนที่ดินดังกล่าวมีการแยกโอน12คน12วันใช้เวลารวมสาเหตุ3อาทิตย์เพื่อเป็นการเลี่ยงจ่ายภาษีแบบกลุ่มบุคคลส่วนข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็คือประเด็นที่ดินถนนทองหล่อส่วนนี้นายชูวิทย์กล่าวว่ามีการจัดตั้งนอมินีขึ้นมา2รายเป็นแม่บ้าน1รายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย1รายเข้ามาแสดงชื่อซื้อขายที่ดินซึ่งคำถามที่สังคมสงสัยก็คือนอมินีทั้งสองคนนี้เป็นใครแต่ตนจะขออธิบายว่าคำถามนี้สามารถสังเกตได้ก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 บุคคลทั้งสองคนได้เงินมาจากใครและในวันเดียวกันพบว่ามีการทำ3นิติกรรมคือเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นบริษัท N&N Assets จำกัดกู้เงิน 1,000 ล้านจากบริษัทอนาวัฒน์จำกัดและการปลดจำนองหนี้กับธนาคาร 465 ล้านบาทนายชูวิทย์บอกว่าท่านรองจะต้องเรียกแม่บ้านรปภ.ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องในการซื้อที่ดินมาสอบถามว่าสรุปแล้วใครเป็นผู้ไปทำนิติกรรมซื้อขายใครเข้ามาประชุมบริษัทใครไปที่กรมที่ดินเพราะในเมื่อบุคคลทั้ง3ปรากฏชื่อเป็นผู้รับซื้อที่ดินและกู้ยืมเงินจากบริษัทแสนสิริส่วนตัวไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นทางด้านการเมืองจึงขอรบกวนท่านรองเพราะว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมาและก็ชัดเจนหวังว่าบ้านเมืองจะมีคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าสำหรับกรณีนี้ที่มีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบตนจะรับเรื่องไว้ดำเนินการทั้งหมดและตรวจสอบทุกกรณีเพื่อจะทำให้ความจริงปรากฏเรื่องนี้จะต้องทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคมอย่างตรงไปตรงมาโดยหลังจากที่รับเอกสารแล้ว ตนจะขอพูดคุยกับนายชูวิทย์ถึงประเด็นต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการดำเนินการต่อไปเรื่องนี้จะพยายามเร่งรัดดำเนินการให้เร็วการตรวจพยานบุคคลต่างๆถ้าเข้าข่ายความผิดก็ต้องดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องไม่ผิดบ้านเมืองมีระบบตรวจสอบใครจะโกหกใครทำไม่ได้ต้องทำอย่างตรงไปตรงมา ขอขอบคุณสนุก .com